สวัสดีครับผมนโรจน์นะครับ ก็อยู่ที่ร้านอุปกรณ์ตกปลานโรจน์นะครับ วันนี้เราก็ จะพาไปชมนะครับ Ryobi นะครับ รุ่น Zauber นะครับ ตัว ใหม่ล่าสุดนะครับ เราเรียกมันว่า Zauber MC นะนี่ กล่องสีส้มๆแบบนี้นะ มีเบอร์พันเบอร์2,000เบอร์3,000แล้วก็เบอร์4,000นะรุ่นนี้ให้7ลูกปืน กันน้ำเค็มนะสังเกตดูนะฮะตัวนี้จุดเด่นเลยก็คือ นะสีสันนะครับที่เปลี่ยนไปแบบว่านะเรียกสีอะไรสีพาสเทลใช่ไหม นะตัวนี้ก็ยังคงเป็นRyobi Japan เหมือนเดิม นะครับ แขนก็ เป็นแขนเกลียวนะครับ ก็ย้าย ซ้ายขวาได้เนาะมีที่เลือกตั้งแต่เบอร์พันถึงเบอร์4,000นะครับ รูปทรงก็อาจจะคล้ายๆกับ Saber G นะฮะแต่ว่าเปลี่ยนโทนสีใหม่แล้วก็เปลี่ยนตัว spool ใหม่เป็น CNC นะครับ spool เนี่ย CNC ค่อนข้างไกลนะ แขนกว้างโรเตอร์ก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิม สเปคเขาให้มานะครับตัวนี้ครับพลังเบรกนะ สตาร์ทที่5กิโลนะน้ำหนักก็รอกนะฮะ220 กรัม นะ7ลูกปืน กันน้ำเค็มนะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะใครเคยใช้ Ryobi อยู่แล้วนะฮะก็คงจะรู้ศักยภาพนะว่าอึดทนถึกขนาดไหนนะก็ปัจจุบันนี้ก็เพิ่มความ สวยเข้ามาด้วยนะฮะเราก็ใช้กันดูแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสำหรับรุ่นใหม่นะ ของ Ryobi ตอนนี้ทำมาเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่า เพิ่มเติมมากี่รุ่นรุ่นไหนบ้างหน้าตาเป็นยังไงบ้างสีสันเป็นยังไงบ้างแล้วจะพาไปใช้งานข้างนอกพาไปรีวิวข้างนอกด้วย นะครับส่วนผมนรถไปก่อนครับวันนี้ครับสวัสดีครับ